เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ยอดกุนซือเลือดสเปนตัดสินใจอยู่คุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยาวไปจนถึงปี 2027 หลังเซ็นสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการพร้อมส่งคำขอบคุณไปถึงทุกฝ่ายที่ยังเชื่อมั่นในตัวเขา เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แมนซิตี้ได้ประกาศข่าวดีให้แฟนบอลทราบว่า เป๊ปได้ขยายสัญญาคุมทีมในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเพิ่มอีก 2 ปี ซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาล 2026-2027 ตั้งแต่เข้ามาคุมทีมในปี 2016 เป๊ปพาเรือใบสีฟ้ากวาดแชมป์มาแล้วถึง 18 รายการรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัยที่รอคอยกันมานาน แถมฤดูกาล 2023-2024 ที่ผ่านมาแมนซิตี้ยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกของอังกฤษที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ 4 สมัยติดต่อกัน เป๊ปเผยความรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความหมายกับผมมากจริงๆ นี่คือฤดูกาลที่ 9 ของผมที่นี่เราได้แบ่งปันประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมร่วมกัน ผมรู้สึกผูกพันกับสโมสรนี้และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมีความสุขมากที่ได้ต่อสัญญา ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่นในตัวผม ทั้งเจ้าของสโมสร ท่านประธานคันดูน เฟราน ซิกิ นักเตะทุกคนและแน่นอนแฟนบอลรวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแห่งนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้อยู่ที่นี่และเป้าหมายของผมชัดเจน เราจะคว้าโทรฟี่แชมป์มาเพิ่มให้ได้ แฟนเรือใบว่าไง งานนี้เป๊ปจะพาแมนซิตี้กวาดแชมป์อีกกี่ถ้วย แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ